สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหนูนาบงกฎศรีมังคละค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลนะคะรายการนี้เป็นรายการที่จะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาติดตามชมธรรมะดีๆนะคะตอนนี้เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่วัดสะเกศราชวรวิหารกับหัวข้อสนทนาธรรมดีๆหลายหัวข้อด้วยกันซึ่งแต่ละหัวข้ออยากให้ติดตามชมกันนะคะเพื่อจะได้น้อมนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราค่ะซึ่งวันนี้นะคะพระอาจารย์จะเป็นท่านใดนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ในรายการธรรมาภิบาลนะคะก็อยู่ที่ศาลาการประเรียนวัดสะเกศราชวรวิหารค่ะซึ่งวันนี้เองนะคะหัวข้อที่จะมาสนทนากับพระอาจารย์นะคะนั่นคือหัวข้อสิ่งที่ผู้เป็นหัวหน้าพึงมีและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากพระมหาธนเดชธรรมปัญโยรองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาพระวิทยากรสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมวัดสะเกศราชวรวิหารค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ค่ะก็ได้มีโอกาสสนทนากับพระอาจารย์เป็นเทปที่สองเทปที่แล้วนะคะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบทุกคนมีบทบาทหน้าที่ของการรับผิดชอบแต่ในเทปนี้อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับคนที่เป็นหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาทุกคนมีหัวหน้าเจ้าค่ะ
เจริญพร ใช่ครับ
อยู่บ้านนะคะก็มีหัวหน้าครอบครัวออกมาทำงานก็มีหัวหน้างานมีตำแหน่งผู้บริหารอย่างท่านเองท่านก็มีตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการ
<laughs> อืม ใช่
ก็ถือถือว่าเป็นระดับ
ก็จะมีผู้บังคับบัญชา
ใช่ท่านก็ยังท่านเองก็ก็มีลูกน้องเหมือนกัน
ดูแลเราอีกระดับหนึ่ง ใช่
วันนี้โยมเลยอยากจะมาเรียนถามท่านเกี่ยวเรื่องของความเป็นหัวหน้า
สาธุ
สิ่งที่คนที่เป็นหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาควรจะต้องมีจะต้องมีอะไรบ้างเจ้าคะ
จริงๆคนเป็นหัวหน้าเนี่ย ความหมายของความเป็นผู้นำเนี่ยคือการนำพาคนเพื่อไปสู่เป้าหมายให้เกิดความสำเร็จ
ค่ะ
ในภารกิจใดภารกิจหนึ่ง
ค่ะ
สิ่งสำคัญการที่จะหัวหน้าที่จะต้องมีเนี่ยเขาจะต้องมีภาวะผู้นำ
ค่ะ
เหมือนที่เขาบอกว่าคนทุกคนจำเป็นหัวหน้าทุกคนจำเป็นจะต้องมีภาวะผู้นำ
ภาวะผู้นำจะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ในทางพุทธศาสนาเนี่ยมีพระสูตรพระสูตรหนึ่งที่กล่าวถึงคนที่เป็นหัวหน้าโดยการเปรียบเหมือนกับฝูงโค ฝูงโค ที่ว่ายข้ามน้ำ ถ้าหากโคจ่าฝูงเดินตรงบรรดาฝูงโคทั้งหลายก็จะเดินตรงตาม
อืมเจ้าค่ะ
นะ ฉันใด บุคคลก็ฉันนั้น
ค่ะ
หากบุคคล ผู้ได้เป็นหัวหน้าตั้งอยู่ในธรรม ผู้คนทั้งหลายที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็เกิดความผาสุกหากผู้นำที่ตั้งอยู่ในธรรมทีนี้คำถามก็คือว่าผู้นำจะตั้งอยู่ในธรรมเนี่ยจะตั้งอยู่ในธรรมในข้อไหน
เจ้าค่ะ
จริงๆในทางพุทธศาสนามีหัวข้อเยอะแยะมากมายสุดแล้วแต่เราที่จะหยิบยกขึ้นมา
ค่ะ
ในการที่จะเป็นหัวหน้าถ้าจะให้เกิดความสง่างามก็จะต้องนึกถึงอริยทรัพย์เจ็ดประการ
ค่ะ เจ้าค่ะ มีอะไรบ้างเจ้าคะ
หนึ่งประกอบไปด้วย ศรัทธา
อา
ศีลนะประการที่สองศีลประการที่สาม สุตตะ
ค่ะ
สี่จาคะ ห้าหิริหกโอตปะเจ็ดก็ปัญญาก็อริยทรัพย์เจ็ดประการอันนี้เป็นลักษณะของให้เกิดความสง่างามแต่ที่ในแง่ของการปฏิบัติเขาก็ถือเอาหลัก
ค่ะ อา
คือสัพพุริสธรรมเจ็ดประการเราก็คงจะเคยได้ยิน
ค่ะ
หลัก การปฏิบัติงานของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาผู้บริหารหรือที่เรียกว่าภาวะผู้นำคือสัพพุริสธรรมเจ็ดประการหลักธรรมสำหรับสัตบุรุษผู้เป็นหัวหน้าประกอบด้วย
เจ้าค่ะ อืม
หลักธรรมเจ็ดประการ
ค่ะ
คงจะเคยได้ยินนะรู้เหตุรู้ผลรู้ตน รู้ประมาณ
ค่ะ
รู้การรู้บุคคลรู้ชุมชนเจ็ดพอดีพอดีเลย
ค่ะ อยากให้พระอาจารย์ได้อธิบายความหมายแต่ละข้อให้ชัดเจนเพิ่มขึ้นได้ไหมเจ้าคะเพื่อให้หลาย
อืม อันนี้
ๆ คนได้เห็นภาพ
ได้
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักปฏิบัติ
ค่ะ
อย่างเช่นรู้เหตุ
ค่ะ
นะรู้เหตุรู้เหตุในแง่ของการนำมาปฏิบัติเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุดก็คือการสร้างความตระหนัก
ค่ะ
นำพาปฏิบัติชี้ชัดนโยบาย
อา
อันเนี้ยเห็นผลชัดเจนเลยสร้างความตระหนักเป็นเรื่องของศรัทธา
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นหัวหน้าคนเนี่ยมันจะต้องสร้างความศรัทธา
สร้างยังไงให้คนศรัทธาคะ
เพื่อ ใช่ก็ในเรื่องของ
ต้องทำตัวอย่างไรเจ้าคะ
ก็ศีลห้าเป็นบรรทัดฐานเลย
อา ค่ะ
นะสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทานี่แหละ
ค่ะ
มีศีลมีพลัง
ค่ะ
นะความเป็นปกติของการการที่จะเป็นหัวหน้า
ค่ะ อย่างงี้ถ้าโยมเห็นบางคน ทำไมหัวหน้าคนนี้ หลาย ๆคนไม่ศรัทธาเขาเลย
อืม อืม
ให้เขาลองกลับมามองตัวเอง
ใช่
แล้วก็มาอยู่ในศีลห้าให้ได้
คือการที่เราจะให้ความศรัทธาเนี่ยเราก็จะดูจากพฤติกรรมทางกายวาจาใจของคนคนนั้น
ค่ะ
แล้ว เราก็จะสามารถที่จะสร้างความศรัทธาได้ด้วยการที่จะถือปฏิบัติคือหลักปฏิบัติศีลห้าข้อนี้เอง
ค่ะ อันนี้พระอาจารย์เริ่มจากข้อที่หนึ่งไปแล้วมีเรื่องของเหตุใช่ไหมคะ
นี่แหละ เออ ถ้าอันนี้อันนี้เหตุคือคือสร้างความตระหนัก
อาๆ ค่ะ
คือสร้างความศรัทธา
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าคนที่ ไม่มีเงิน คนที่มีไม่มีเงินแต่มีบารมี
ค่ะ ๆ
บางทีเราจะใช้คนแต่ละอย่างเราจะต้องใช้เงินในการบางทีเขายอมเพราะว่าเห็นแก่ผลประโยชน์
ค่ะ
ยอมเพราะว่าหวาดกลัว แต่ว่ามีผู้นำอีกประเภทหนึ่งที่เป็นผู้นำในการสร้างความศรัทธา
ค่ะ โดยไม่ต้องใช้เงิน
โดยไม่ต้องใช้เงินโดยไม่ใช่ต้องสร้างให้เกิดความหวาดกลัว
ค่ะ
เรา
เขาทำ
เนี่ยข้อนี้เลยรู้เหตุนี้เลย
อา รู้เหตุนี่
เนี่ยเนี่ยรู้รู้เหตุนี้เลยแล้วสร้างความตระหนักนำพาปฏิบัติให้เห็นเป็นต้นแบบ
ค่ะ
ของคนที่เป็นหัวหน้า
นี่ก็คือมี
ดังที่อาตมาได้
ค่ะ
ยกพระไตรปิฎกนั่งตั้งแต่ตอนต้นไว้ว่าโคฝูงโคทั้งหลายที่จะข้ามน้ำหากโคจ่าฝูงเดินตรงเขาก็จะเดินตรงด้วยหากผู้นำตั้งอยู่ในธรรม
ค่ะ
ก็ตัวนี้แหละนำพาปฏิบัติชี้ชัดนโยบาย
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็กระจายชี้ชัดนโยบายมันก็จะมีภารกิจนโยบายของเราทำอะไรหนึ่งสองสาม
ค่ะ
เราก็จะสามารถที่จะเคลื่อนพลเคลื่อนคนไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้อันนี้คือหลักปฏิบัติข้อที่หนึ่งคือรู้เหตุใช่ไหม
อา ค่ะ ค่ะ รู้เหตุ
ต่อมาคือรู้ผล
รู้ผลค่ะ
อ่ะรู้ผลเนี่ยทีนี้รู้ผลเนี่ยในการทำภารกิจหลายต่อหลายอย่างมันก็จะต้องมีการจัดตั้งเครือข่าย
อืม
เป็นกลุ่มเฉพาะกิจ
ค่ะ
คือ ภารกิจงานบางอย่างที่มัน เป็นวิกฤตของสถานการณ์เป็นเหตุเป็นผลที่จะต้องใช้คน งานบางงานทั้งหนัก ทั้งต้องการความรวดเร็ว
ค่ะ
หนักด้วยต้องการความรวดเร็วด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวที่จะปรากฏที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็น สิ่งที่จะต้องการทั้งเร็วทั้งหนักด้วยมันก็ต้องการคนเมื่อต้องการคนมันก็จะต้องจัดตั้งเครือข่ายกระจายความคิดไม่ยึดติดรูปแบบนี่สำคัญเลย
อา
นะ
จัดตั้งเครือข่าย
เครือข่าย
กระจายความคิด
กระจายความคิดไม่ยึดติด
ไม่ยึดติดรูปแบบ
รูปแบบเหมือนดังที่
ค่ะ
ในแง่ของหลัก leadership ที่เรียกว่า adaptive ผู้นำที่สนับสนุนให้ผู้ตาม มีผู้นำที่สนับสนุนให้ผู้ตามเนี่ยเผชิญกับปัญหาที่ท้าทาย
ค่ะ
และตอบสนองต่อสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา
ก็คือเหมือนสามารถจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีใช้ไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยรู้อันเนี้ยรู้เขาเรียกว่ารู้รู้ไงรู้ผล
รู้ผล ค่ะ
ทีนี้รู้ตน
อ่า รู้ตนข้อที่สามค่ะ
อ่า รู้ตนทีนี้รู้ตนมันก็จะมีหลักปฏิบัติอยู่ว่าเอาตนเองเนี่ยในการที่จะยกระดับความคิดทัศนคติหรือในแง่ของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวคืองานมันเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเทคนิค ที่ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมาก
ค่ะ
กับเกี่ยวกับคนอ่าทีนี้ วิธีการของรู้ตนเนี่ยก็คือหนึ่งหมั่นประชุมพบปะ อย่าละการเข้าหา
ค่ะ
นำพาเขาทำน้อมนำความคิดอันนี้หลักปฏิบัติมันนะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้ข้อสามเหรอคะ
อันนี้ใช่อันนี้อันนี้เป็นหลัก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 ปฏิบัติที่เห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุด
อ๋อ ข้อสามแต่จะมีแตกออกไปอีก อืม ค่ะ
ใช่
อ่า นะคะ
อย่าละการเข้าหา
อย่าละการเข้าหา
คือในการที่จะทำงานไอ้ตัวที่รู้ผลเนี่ยมันเป็นประชุมใหญ่ ทีนี้มันไปประชุมย่อยเดินเข้าไปถามหน่อยเออ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
งานถึงไหนแล้ว <chuckles>
ที่เหมือนกับ อาตมาจำได้ว่าอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชแกเดินไปหายาม
ค่ะ
เป็นยังไงกินอย่าดื่มเหล้านะอย่าเล่นการพนันนะมีลูกกี่คนอย่างเงี้ยก็อย่าละการเข้าหา
ค่ะ อ๋อ
นะอย่าละการเข้าหาอันนี้อันนั้นมันเป็นหลักปฏิบัติรู้ตน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไอ้ฟิตเนสที่อยู่ข้างบนเนี่ยไปออกกำลังกายได้นะคือมันทำให้คนที่
คนทำงาน
ทำงานเป็นยามรู้สึกมีคุณค่า
อา
ต่อท่านผอ.
ค่ะ
ยามยังพูดเลยนะว่าถ้าชีวิตนี้ผอ.เนี่ยผมตายแทนได้เลยก็พูดถึงขนาดนี้นะ
อ๋อเจ้าค่ะ
อันเนี้ยสำคัญเลยอย่าละการเข้าหา
อาๆ ค่ะ
นำพาเขาทำ
ค่ะ
บางทีก็เก็บขยงขยะมามาช่วยกัน
อา
เอ๋ของตรงนี้เนี่ยเราเราจะวางไว้ตรงไหนดีเนี่ยมากกว่าที่เอ้ยหยิบของเป็น
อา
มาวางไว้นี่
ดีกว่าการไปชี้นิ้วสั่งเขาอืม
ใช่ใช่ใช่ก็เออเรามาช่วยกันหน่อยอย่างอย่างนี้เป็นต้นนำพาเขาทำ
ค่ะ ค่ะ
น้อมนำความคิดเป็นคนที่นำความคิดเขาน้อมนำในการที่จะพาเขาเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วคนที่อยู่ข้างหลังก็เกิดความมั่นใจ
ค่ะ อืม มีกำลังใจในการทำงาน
มีกำลังใจฮึกเหิมพร้อมเผชิญกับปัญหาที่ท้าทายตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเรียกว่าฮึกเหิม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะๆ
ไม่มีได้หัวหน้าแบบนี้ดีนะ
ดีมาก ๆ เลย แค่พระอาจารย์พูดว่าแค่มีสามข้อนี่โยมก็โอเคแล้วนะ
เออดี มันฮึกเหิมโอ้ยน้อมนำความคิดอะไรนะอย่าละการเข้าหาเออน้อมนำความคิด
ค่ะ อา ค่ะ
ไม่ไม่ยึดติดรูปแบบเหรอ
ค่ะ ไม่ยึดติดรูปแบบ
อืม เนี่ยอันเนี้ยเป็นเป็นหลักในการปฏิบัติเจริญพร
ค่ะ อันนี้พระอาจารย์ก็ให้มา สาม ข้อแล้วค่ะแต่
ให้มาสามข้อรู้เหตุรู้ผลรู้ตน
ค่ะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคงต้องพักกันสักครู่ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวในช่วงถัดไปเราจะมาต่อให้ครบ เจ็ด ข้อนะคะนี่ก็คือภาวะของการเป็นผู้นำหรือการเป็นหัวหน้าที่ต้องมี
เจริญพร
เพื่อจะได้สร้างองค์กรให้ไปข้างหน้า แล้วก็สำเร็จทุกๆคนในชีวิตเลยค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
สมดุลของเวลามันไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเวลาก็ลองมาพิจารณาดูว่าคือเรื่องเวลานี่มันสำคัญมากสำคัญตรงที่ว่า
อา
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียม จำกัด มหาชน
คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการธรรมาภิบาลนะคะ อยู่กับพระมหาธนเดชนะคะ ก็วันนี้หัวข้อสนทนากับพระอาจารย์ก็คือสิ่งที่หัวหน้าพึงมี พระอาจารย์ให้ให้วิธีการเป็นหัวหน้านะคะสามข้อแล้ว
เจริญพร
แค่สามข้อโยมก็บอกว่าหัวหน้าก็เป็นเลิศแล้วนะคะแต่พระอาจารย์บอกว่า
สามข้อ นะ นะ อืม
สัพพสัพ
สัพพุริสธรรม
สัพปปุริสธรรมมีทั้งหมดเจ็ดประการสำหรับผู้บริหารพึงจะต้องมีได้สามข้อแล้วไม่พอต้องให้ครบเจ็ด
เจ็ดประการ ใช่ เจริญพร
จะได้สมบูรณ์แบบจริงๆ
สามข้อผู้เป็นลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชายังฮึกเหิมขนาดนี้ถ้าเจ็ดข้อจะขนาดไหน
ค่ะ <laughs> ไปกันทั้งองค์กรเลยตอนนี้ค่ะมุ่งไปทำความดีกันนะคะ
เออ
สร้างองค์กรให้ยิ่งใหญ่กันได้อะมาดูข้อที่สี่ท่านบอกว่าข้อที่สี่คือการรู้
เออ รู้เหตุรู้ผล
รู้ประมาณ
รู้ตนรู้ประมาณ
ค่ะข้อที่สี่คือการรู้ประมาณ
ทีนี้รู้ประมาณนี่หลักปฏิบัติจริงๆนั่นก็คือการนิมนต์พระมาเทศบอกเหตุแห่งปัญหาใช้เวลาเหมาะสมคือคำว่านิมนต์พระมาเทศนี่หมายความว่า คือบริษัทของเรามันก็ไม่ได้ว่าจะสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
บางทีอาจจะขาด ในประเด็นใดประเด็นหนึ่งหรือความเชี่ยวชาญในแง่ใดแง่หนึ่งก็เชื้อเชิญ ผู้มีความรู้
ค่ะ
มาให้ความรู้มาพัฒนา ในทักษะ
เหมือนเป็นวิทยากร
ต่างๆใช่
ไม่อาจจะเป็นพระภิกษุสงฆ์พระอาจารย์หรือครูบาอาจารย์
เชิญมา ใช่ อาตมาก็ใช้คำว่านิมนต์พระมาเทศเพราะว่าจะคล้องกับบอกเหตุแห่งปัญหา
ค่ะ <laughs> เจ้าค่ะ
คือในในในข้อที่ว่านิมนต์พระมาเทศก็หมายความว่าเชื้อเชิญหรือเชิญชวน บุคคลผู้ที่มีความรู้มาให้ความรู้ความเข้าใจในด้านใดด้านหนึ่งในทักษะใดทักษะหนึ่งในองค์กรในหน่วยงาน
ค่ะ
เราก็ประมาณตัวเองนะรู้ประมาณเนี่ยเออองค์กรของเราอยู่ในระดับใด
ค่ะ อ่า
นะความรักความสามัคคีของเราอยู่ในระดับใด
ค่ะ
หรือในแง่ของเทคเทคนิคเรื่องของเอ่อทักษะต่างๆอ่ะที่เกี่ยวกับงานของเราอ่ะที่เกี่ยวกับบริษัทของเราอ่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นงานโรงแรมก็โอ้เดี๋ยวก็เชิญคนที่มีความรู้ความสามารถในการให้บริการหน่อย
ค่ะ
ในการตอบโต้หรือการแก้ปัญหาหรือการใช้คำพูดวาจาอะไรหน่อยเพื่อเสริมทักษะอย่างนี้เป็นต้นก็ต้อง
ค่ะ
ดูช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้
ค่ะ
เข้ากับเหตุกับปัจจัยในการที่จะ ขับเคลื่อนองค์กรให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างนี้เขาเรียกว่ารู้ประมาณ
อ่า รู้ประมาณนะคะอ่าถัดไปในข้อห้าค่ะรู้การ
ใช่ รู้ รู้การคือเรื่องของเวลา
การ การเวลาค่ะ
ใช่เรื่องของการบริหารจัดการเวลาเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
แต่ในแง่ของธรรมะก็เลยบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันถูกเวลาถูกการ ตามเวลาทันเวลาถ้าขมวดให้เข้าใจก็คือมันจะมีอยู่สองอย่างนะเรื่องของเวลาเนี่ยก็คือเรื่องของ ของ เรื่องที่สำคัญกับเรื่องที่เร่งด่วน
อ๋อก็สำคัญทั้งคู่นะคะแต่จะมีเร่งด่วนกว่าสำคัญเหรอคะ
ใช่ มี
อ่าค่ะ
ที่มันเกิดเร่งด่วนขึ้นเพราะว่ามันไม่ให้ความสำคัญไง
อ๋อ
สังเกตไหมว่าเวลาตื่นแล้วไม่ตื่นอ่ะ
อา ค่ะ
อ่า อ่า จะรีบไป ที่จะต้องรีบจะต้องตื่นนอนแต่กลับไปไปใช้เวลาในการนั่งง่วงเหงาหาวนอนเสื่องซึม
ไม่ตื่น อ๋อ
แล้วต้องทำให้เวลานั้นมันล่วงเลยพอล่วงเลยเวลาเสร็จแล้วเอาเวลามันกระชั้นชิดเข้ามาแล้วแล้วก็เกิดความเร่งรีบ
ก็ อา ก็ต้องเร่งด่วนแล้ว
อ่าเกิด เร่งด่วนแล้ว
เจ้าค่ะ อา
จริงๆเร่งด่วนจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตเลย
ค่ะ
ในหลักการในการบริหารจัดการเรื่องเวลาเนี่ยให้นึกถึงคำดังต่อไปนี้หนักเบาเร็วช้า อ่าเรื่องที่สำคัญมากที่สุดเลยเรื่องหนักๆคือการจะจะต้องตื่นนอนให้ได้ตามเวลา
เจ้าค่ะ <chuckles>
<laughs> เมื่อตื่นนอนได้ตามเวลา ทุกอย่างมันจะดีหมดทั้งวันเลยนะ
ค่ะ
บริหารตั้งแต่เรื่องการตื่นนอนเลย
ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่องการนอนก็ต้องบริหารเวลาอีกนะถึงเวลานอนไม่นอน
อาก็ต้องนอน อา
แล้วไปเล่นโทรศัพท์ทำให้ดึกดื่นเที่ยงคืน
ค่ะ
ง่วงเหงาหาวนอน เอ่อหรือไม่ก็ถึงเวลานอนไม่นอน
ค่ะ
นะไม่นอนเพราะเหตุที่นอนไม่หลับ
ค่ะ
เอ่อเกิดจากการกระสับกระส่ายของจิตที่มันไม่สงบก็ต้องไปพึ่งยานอนหลับ
อืม อืม
พอพึ่งยานอนหลับเสร็จปั๊บเรียบร้อยเวลามาทำงานก็ง่วงนะก็ต้องหากาแฟ
ง่วง อืม ค่ะ
ดื่ม
ค่ะ
นะขอคั่วเข้มสักหน่อยนึง
<chuckles> ค่ะ
หนักไปสองแก้วสามแก้ว กินเยอะ
ค่ะ กลางคืนไม่นอนเลย
พอกินเยอะกลางคืนไม่นอน
<laughs> ค่ะ
ทีนี้ความสมดุลของเวลามันไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเวลาก็ลองมาพิจารณาดูว่า
อา
คือเรื่องเวลาเนี่ยมันสำคัญมาก สำคัญตรงที่ว่า อะไรที่ทำแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการที่จะทำให้ชีวิตสูงขึ้นนะทำไปเถอะ นะมันจะมีเรื่องของสำคัญอะไรก็ตามที่มันเอาเวลาจากชีวิตเราไปเนี่ยสิ่งนั้นมันกำลังกลืนกินชีวิตเราอยู่ เราก็มาพิจารณาดูว่าแต่ละวันเนี่ยเราติดโซเชียลเล่นโซเชียลเกินไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ก็พิจารณาดูหรือเรื่องไร้สาระในชีวิตของเรามันมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้เรื่องเรื่องการเลยนะโดยเฉพาะผู้บริหารเนี่ยเวลาน้อย
ค่ะ ค่ะ
เวลาน้อยเราก็ละเลยในเรื่องของสุขภาพอย่างเงี้ย
อา
ในเรื่องละเลยในเรื่องของสุขภาพไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพบั้นปลายสุดท้ายชีวิตก็ไม่มะเร็งก็ง่อยเปลี้ยเสียขา
ติดเตียง <chuckles> เจ้าค่ะ
ติดเตียงไป
อาใช่ค่ะ
เพราะว่าหรือเป็นโรค เรื่องเกี่ยวกับท้องกับไส้มะเร็งระยะต้นระยะอะไรต่อมีอะไรเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเวลามันไม่เกิดความสมดุล
อืม นะคะ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน
ใช่
อยู่ที่ว่าคุณจะจัดสรรเวลาของคุณอย่างไร
คำว่าเวลาไม่มีเวลาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมโอ้ไม่ ไม่ออกกำลังกายโอ้ไม่มีเวลาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่ให้ความสำคัญ
ไม่มีเวลา ค่ะ เพราะเราไม่ให้ความสำคัญกับเวลา
อะไรก็ตามที่เรามีเวลากับมันมันสำคัญกับชีวิตเรา
ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อในข้อถัดไปข้อที่หกค่ะ
เออ
รู้บุคคล
เอาข้อที่หกรู้บุคคล
รู้บุคคล
คือบุคคลเนี่ยที่จะเข้าหาเนี่ย คือเวลาที่เราเป็นผู้บริหารเราปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ
ในการที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคน
ค่ะ
ต้องคำนึงถึงหลักสองประการคือไม่เสียสองไม่ผิดสอง คือไม่เสียศีลกับไม่เสียธรรม ไม่ใช่ว่าโอ้ยกลุ่มคนเขาก็ชอบกินเหล้าเมายาก็ไปกินกับเขาอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
เราก็ต้องคำนึงถึงว่า เข้ากับเขายังไงก็ได้เกี่ยวข้องยังไงก็ได้ที่จะต้องไม่เสียไม่เสียสอง
ค่ะ
ไม่เสียก็คือไม่เสียความเป็นตัวเอง
ค่ะ
จนกระทั่งละเลยของจุดยืนของตัวเองเนี่ยไม่ไม่ให้เสีย
อืม
โดยหลัก ความถูกต้อง
ค่ะ
นะมากกว่าความถูกใจเพราะผู้คนเนี่ยเอาความถูกใจเป็นหลักใช่ไหม
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
นะเวลาพูดอะไรต้องมีหลักประการที่สองไม่เสียขนบธรรมเนียมประเพณีและไม่เสีย ไม่ไม่ไม่ผิด ทำจารีตประเพณีแล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะบางทีผู้บริหารระดับสูงไปชุมชนไปอะไรเห็นพิธีกรรมแปลกๆอะไรก็อ๋อไม่ได้ไม่ได้เธอก็ไปไปสั่งห้ามไปรื้อไปถอน ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เขาทำมาตั้งแต่เก่าก่อนอันดีงามอยู่แล้ว
ค่ะ
เจริญพร
อา อา อันนี้ก็เป็นแบบอย่างอย่างหนึ่งนะ เชื่อ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเห็นและนึกภาพกันออกนะคะอะ
เออใช่
มาข้อสุดท้ายค่ะ ด้วยเวลาน้อยแล้วค่ะ
ข้อสุดท้ายนี่ รู้ชุมชน
ค่ะ
รู้ชุมชนรู้ชุมชนคือการไปมีส่วน ดูที่เขาชอบเนี่ยชุมชนเนี่ยดูที่เขาชอบ ดูที่เขาทำ
ค่ะ
ดูที่เขาชวน และร่วมเป็นกัลยาณมิตรและมีจิตใจที่เป็นกุศล
อืม
ข้อสุดท้ายจิตใจที่เป็นกุศลหมายความว่าจริงใจหน่อย
อา
เข้าไปอยู่ในใจนะมันง่ายหมดมากกว่าจะไปอยู่บนหัว
อื
สุดท้ายนะมันจะเข้าไปอยู่ในใจ
ม ค่ะ
เมื่อเข้าไปอยู่ในใจในการที่จะเคลื่อนหรือทำงานทำการอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเราก็จะง่ายและเกิดความผาสุกแก่หมู่ชนนั้นๆเพราะว่าเราไปอยู่ในใจเขาแล้ว
ค่ะ
ใครก็ตามที่ไปอยู่ในใจเขาจะไม่รู้สึกหนัก
อืม
จริง
ค่ะ
จะเหนื่อยขนาดไหนเคยรอรับเสด็จ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะร้อนขนาดไหนนะท่านอยู่ในใจเรานะไม่รู้สึกร้อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หัวหน้าท่านนี้อยู่ในใจของเราแล้วภูเขาจะสูงเสียดฟ้าหนทางจะยาวแสนไกลสั่งมาได้เลยครับนาย
อา อะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขา เรียกว่าเป็นสิ่งที่หัวหน้าพึงมี
<laughs> เออ
เจ็ด ประการนี้ก็คือสัปปุริสธรรมนะคะ
เจ็ดประการ
ที่ เอ่อ พระมหาธนเดชท่านได้ให้ข้อคิดกับเราก็อยากให้แชร์กันไปเยอะๆค่ะ เราเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีเจ้าค่ะนะคะ อยากให้พระอาจารย์ได้แนะนำวิธีการทำจิตให้สงบเพื่อเป็นพื้นฐานของการที่มาปฏิบัติในเจ็ดประการนี้ให้สู่ความสำเร็จได้
อืม
พระอาจารย์บอกอยากจะให้สวดมนต์ด้วยค่ะ
จริงๆคนที่จะเป็นผู้บริหารเนี่ยสิ่งต้องระแวดระวังมากที่สุดคือเรื่องของอารมณ์
ค่ะ
อารมณ์ จะต้องมีการวิธีการในการเยียวยาและรักแล้วแล้วก็รักษา
ค่ะ
เอ่อ หลายคนก็จะมีวิธีการต่างๆในการที่จะ เยียวยาอารมณ์ของตัวเอง เอ่ออาตมาไปสนองงานพระเดชพระคุณอยู่ที่ wat praram9
เจ้าค่ะ
อาตมาเจอชมรมของครูสมาธิ
เจ้าค่ะ
อาตมาก็ไปนั่งฟังไตร่ตรองพิจารณาอันนี้ก็เป็นหลักการหนึ่งในลักษณะของการกรองจิต
ค่ะ
ได้ยินได้ฟังอะไรมาก็ใช้ อายตนะทั้งหมดในในการกรอง เพื่อที่จะระงับในเรื่องของผัสสะการกระทบแล้วก็เกิดเป็นภาวะของอารมณ์
เจ้าค่ะ
เราก็หาวิธีการในการฝึกแต่ว่าเบื้องต้นคือคือการสวดมนต์
ค่ะ
จะดีมากในแง่ของการที่จะดูแลรักษาอารมณ์ของเราบทง่ายๆอาจจะแต่อิติปิโสบทพาหุง
ค่ะ
เมื่อ เคยคุ้นคุ้นชินคุ้นเคยแล้วก็ขยับขึ้นมา ไปรู้คำแปลความหมาย
เจ้าค่ะ
เมื่อรู้ความแปลความหมายแล้วก็น้อมมาใส่ใจของตัวเองมาน้อมมาใส่ใจของตัวเองแล้วก็ ลองน้อม ตั้งจิตว่าจะปฏิบัติแบบนี้แบบนี้ตามบทสวดมนต์ก็จะเกิดประโยชน์ในการที่จะทำให้อารมณ์ของเรานั้นเยือกเย็นขึ้นได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใครๆอยู่ใกล้ก็จะมีความสุข
อ่า นะคะ
เจริญพร
อ่า ก็จะเย็นสดชื่นนะคะก็
เจริญพร
ลูกน้องก็อยากจะอยู่ใกล้ ลูกน้องก็จะศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่หัวหน้าอยากจะให้ทำไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ
ใช่ แต่สิ่งหนึ่งอีกนิดนึงนะ
เจ้าค่ะ
พออารมณ์เย็นแล้วมันก็ยิ้มนะ
ค่ะ
เรื่องใหญ่ๆเราเจอหัวหน้ายิ้มมาเนี่ย
ค่ะ
เบาหมดเลยนะ
ถูกค่ะพระอาจารย์
แต่ถ้าเกิดเข้ามาในสำนักงานเนี่ยหน้าบูดหน้าเบื้องแบบไม่มีเหตุผลเลย
ค่ะ
อย่าว่าแต่เรื่องใหญ่ๆเลยเรื่องเล็กก็เป็นเรื่องใหญ่
เจ้าค่ะอ่า
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
อ่า อันนี้ต้องแชร์กันไปเยอะๆแล้วเจ้าค่ะ <chuckles> เจ้าค่ะ
เออเจริญพร ยิ้มนี่มันระงับหมดนะ
ค่ะ
นะอย่างอะไรต่อมีอะไรเกิดขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยเรื่องเล็กหมดไม่มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่
อืม
แต่ถ้าเรื่องไม่เป็นเรื่องเดี๋ยวลองหน้าบูดหน้าบึ้งมาเนี่ยมีเรื่อง
ค่ะ นะคะ จากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
ใช่
นี่นี่คือหัวหน้า สิ่งนี้หัวหน้าต้องไม่พึงมี เจ้าค่ะ ก็คือการไม่ยิ้ม
เจริญพร
เพราะฉะนั้นต้องยิ้มรับกับทุกๆเรื่อง วันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการธรรมาภิบาลแล้วนะคะ ทางรายการต้องต้องขอกราบขอบพระคุณ พระมหาธนเดชธรรมปัญโยนะคะ จากวัดสะเกศราชวรวิหารเป็นอย่างสูงค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพรสาธุ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการธรรมาภิบาลแล้วนะคะ ต้องขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับรายการของเราค่ะ ก็อยากให้หลายๆท่านได้แชร์รายการของเรากันไปด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละและทีมงานลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สาธุ